พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่องการรู้สึกพระองค์ว่าได้ตรัสรู้แล้วภิกขุทั้งหลายก็เมื่อเราเป็นผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดามีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาด้วยตน ก็รู้จักโทษแห่งสิ่งที่มีความเกิดแก่เจ็บตายโศก เศร้าหมองเป็นธรรมดาครั้นรู้แล้วจึงได้แสวงหานิพพานอันไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่โศกไม่เศร้าหมองเป็นธรรมดา อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งไปกว่าอันเกษมจากโยคะธรรมเราก็ได้บรรลุพระนิพพานนั้นอันหนึ่งปัญญาเครื่องรู้เครื่องเห็นได้เกิดแก่เราว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายภพเป็นที่เกิดใหม่ไม่ได้มีอีกดังนี้สาธุสาธุ